สวัสดีค่ะคลิปไม่เค้กกับเตยคลิปนี้นะคะ มีเค้กมันม่วงแครนเบอรี่สูตรคลีนมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้ข้าวโอ๊ตกับอัลมอนด์ป่นละเอียดเป็นส่วนผสมหลัก
ดีกับสุขภาพแน่ๆนะ
คลิปนี้จะทำเค้กคลีนแบบง่ายๆนะคะ ใช้แค่หม้อนึ่งเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีส่วนผสมอะไรนะคะแล้วทำยังไงบ้างค่ะ
ส่วนผสมค่ะ instant oats 1ถ้วย อัลมอนด์ป่นละเอียด 1 ถ้วย ผงฟู 1 ช้อนชา เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา เกลือ 1/8 ช้อนชาค่ะ นมธัญพืช 1 ถ้วยในคลิปจะใช้นมอัลมอนด์นะคะ ไข่ไก่เบอร์3 3 ฟองค่ะ เดี๋ยวเราจะแยกไข่แดงกับไข่ขาวอีกทีนะ น้ำเชื่อมหญ้าหวาน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือใส่มากน้อยตามชอบได้เลย ผงมันม่วง 100% 2 ช้อนชาค่ะ กลิ่นวานิลาเล็กน้อยค่ะ cream of tartar 1/4 ช้อนชาค่ะ ส่วนนี้เราจะนำไปตีกับไข่ขาวให้ขึ้นฟูนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้น้ำมะนาวแทนก็ได้ค่ะ แครนเบอรี่อบแห้ง 100% 1 ถ้วยตวงค่ะ ในคลิปจะซื้อแบบไม่ผสมน้ำตาลนะ ถ้าอยากได้เค้กสีม่วงเข้มใส่สีผสมอาหารลงไป 1-2 หยดค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ จะปั่นของแห้งให้ละเอียดก่อนนะคะ instant oats ค่ะ อัลมอนด์ป่นละเอียด ผงฟู เบกกิ้งโซดา เกลือ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลย แล้วปั่นให้ละเอียดนะคะ ปั่นออกมาแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ที่เห็นว่าจับตัวเป็นก้อนไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเขามากรองผ่านกระชอนอีกทีค่ะ ใช้กระชอนตาถี่ๆเลยนะคะ ค่อยๆกรองไปค่ะ ตรงนี้จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เพราะเราต้องการเนื้อเค้กที่ละเอียดนะ โอ๊ตกับอัลมอนด์เวลาปั่นรวมกันเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนปกติค่ะ เพราะตัวอัลมอนด์เขาจะมีไขมันอยู่ค่ะ ใช้หลังช้อนบี้ๆไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ พอกรองเสร็จแล้วจะได้เนื้อละเอียดแบบนี้เลย พักเขาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมของเปียกกันต่อ แยกไข่ขาวกับไข่แดงทั้ง3ฟองออกจากกันค่ะ ภาชนะที่ใช้แยกไข่ให้แน่ใจว่าไม่ติดคราบมันนะคะ ตอนเรานำไข่ขาวไปตีจะได้ขึ้นฟูง่ายๆค่ะ พักไข่ขาวไว้ก่อนค่ะ เราใช้แต่ไข่แดงก่อนนะ ตีไข่แดงทั้ง3ฟองให้เข้ากันค่ะ ตีจนกว่าเขาจะไม่เป็นลิ่มนะ พอเข้ากันดีแล้วตามด้วยนมธัญพืชค่ะ แบ่งใส่ก่อนแค่ครึ่งถ้วยนะคะ อีกครึ่งหนึ่งพักไว้ก่อนนะ แล้วผสมนมให้เข้ากับไข่ค่ะ ตามด้วยหญ้าหวานค่ะ ใส่ปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ แต่ละยี่ห้อความหวานไม่เท่ากันนะ แล้วตามด้วยกลิ่นวานิลาเล็กน้อยค่ะ คนส่วนผสมของเหลวให้เข้ากันทั้งหมดค่ะ นำนมที่แบ่งไว้อีกครึ่งถ้วยเข้าไมโครเวฟให้ร้อนค่ะ ตอนนี้ได้นมร้อนมาแล้วนะคะ นำไปผสมกับผงมันม่วง 100% 2 ช้อนชาค่ะ คนจนกว่าผงมันม่วงจะละลายทั้งหมดค่ะ ตัวผงมันม่วง 100% เขาจะมีความหนืดๆหน่อยนะคะ ตรงนี้เราจะใช้เวลาคนนานนิดนึงนะ เนี่ยค่ะ พอละลายหมดแล้วเขาจะเนียนไปกับนมเลยนะ ให้รอจนกว่าเขาเย็นสนิทนะคะ แล้วค่อยไปผสมกับชามไข่นะคะ ถ้าเราผสมตอนร้อนๆเนี่ยไข่จะสุกได้นะ แล้วคนส่วนผสมของเปียกให้เข้ากันค่ะ ตรงนี้ถ้าอยากได้สีเข้มนะคะ ใส่สีผสมอาหารสีม่วงสักหยดหนึ่งก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็นสีประมาณนี้นะ แล้วผสมกับส่วนผสมของแห้งค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วเราจะได้เนื้อเนียนๆแบบนี้ค่ะ เขาจะมีความหนืดๆนะคะ จะเห็นรอยตะกร้อเลย พักเขาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปตีไข่ขาวกันต่อค่ะ นำไข่ขาว3ฟองที่พักไว้มาตี speed ต่ำค่ะ ใช้ตะกร้อไฟฟ้านะคะ หรือถ้าใครไม่มีใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะ แต่จะใช้เวลานานนิดนึงนะ ภาชนะที่ใช้ให้แน่ใจว่าไม่มีคราบมันเลยนะคะ ไม่งั้นไข่ขาวจะตีขึ้นยากนะ พอไข่ขาวเริ่มขึ้นแล้วตามด้วย cream of tartar ค่ะ ตรงนี้ใช้น้ำมะนาวแทนได้นะ แล้วตี speed ต่ำต่อไปค่ะ เราจะใช้ speed ต่ำไปตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ไข่ขาวเริ่มตั้งยอดแล้วนะคะ เราจะเริ่มเห็นรอยตะกร้อแล้วค่ะ ประมาณนี้คือใช้ได้แล้วนะ นำไข่ขาวแบ่งใส่ส่วนผสมที่เราพักไว้ค่ะ ใช้พายทยอยแบ่งใส่ค่ะ แล้วค่อยๆตะล่อมนะคะ หมุนวนไปเรื่อยๆค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็แบ่งใส่ใหม่นะ ทำแบบนี้จนกว่าจะหมดค่ะ ในคลิปได้แบ่งใส่อยู่ประมาณ8ครั้งนะ เราจะหมุนพายไปทางเดียวกันตลอดนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องรีบนะ เราจะให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ถ้าอยากได้ขนมสีม่วงเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ใส่สีผสมอาหารลงไปอีกครึ่งหยดค่ะ ตามด้วยแครนเบอรี่อีก1ถ้วยค่ะ แล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย ส่วนผสมในคลิปนี้จะพอดีกับขนาดพิมพ์1ปอนด์ค่ะ ในคลิปจะใช้พิมพ์แบบถอดก้นค่ะ เทส่วนผสมลงพิมพ์เลยค่ะ ขอไล่อากาศก่อนเข้านึ่งค่ะ แล้วตกแต่งหน้าเค้กด้วยแครนเบอรี่ค่ะ มาเตรียมหม้อนึ่งกันค่ะ ต้มน้ำใช้ไฟแรงเลยค่ะ รอจนน้ำเดือดปุดๆแบบนี้นะคะ นำเค้กที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเลย ปิดฝาให้สนิทค่ะ ตั้งเวลาไว้ 30 นาทีนะ ตอนนี้ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ เช็คความสุกของเค้กก่อนนะคะ ใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มดูเลยค่ะ ถ้าไม่มีน้ำน้ำติดออกมานะคะ แสดงว่าสุกแล้วนะ แต่ถ้ายังมีน้ำน้ำติดอยู่ให้นึ่งต่อจนกว่าจะสุกดีค่ะ นำเขาไปพักบนตะแกรงจนกว่าจะคลายความร้อนค่ะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ ตัวเค้กจะเริ่มอุ่นนะคะ เราก็นำเขาออกจากพิมพ์ได้เลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเค้กมันม่วงแครนเบอรี่เพื่อสุขภาพค่ะ ก็เป็นเค้กเอาใจสายสุขภาพแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะนะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อไปค่ะสำหรับ EP นี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ